สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้สิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งโครงการบึงธาตุหลวง โครงการบึงธาตุหลวง นี่สิพาเลาะไปถ่ายเบิ่งอัน โอ้ย ถ่ายเบิ่งอันเพิ่นแล่นย่างยามมื้อเช้าๆ นี่นะ ยามมื้อเช้าๆ อันนี้แหละโครงการบึงธาตุหลวงท่านผู้ชม นี่เบิ่งไปเบิ่งไปยาวไปอันนี้ จะสิพาเลาะไปตามหนทางใหญ่นี่ก่อนนะ ทางใหญ่นี่แหละ นี่แหละถนนโครงการบึงธาตุหลวงท่านผู้ชมนี่นะ เลาะไปซะก่อนเด้อ เลาะทางใหญ่ๆ ไปก่อน แล้วสิพาเลาะอ้อมอันนั้นนะ บึงธาตุหลวงถือว่าเป็นโครงการใหญ่สมควรเนาะ เขาเจ้าก็ได้ออกเรื่อยๆ เนาะ เขาเจ้าก็ได้ออกอันใน YouTube เรื่อยๆ แต่ว่าก็บางอย่าง เวลาเขาเจ้าออก YouTube หั่น ก็มี FC ที่ว่าดีมาชมเชย แต่ว่าบางอย่างมี FC ที่ว่าอันบ่ค่อยปานใด มักเว้าใส่เว้าหยังหั้นนะ ข้าพเจ้าก็แม่นว่ามาลงอีก บ่หมายความว่าสิบ่ท้อแท้เนาะ ลักษณะว่าเพิ่นมาลงหั่น ลักษณะอยากโจมตีหั่นน่ะ เว้าเสียดเว้าสีเนาะ ลงไปแล้วเพิ่นก็ว่าโครงการบ่แล้ว เพิ่นเขียนแต่ละหัว เฮ็ดเขียนภาษาไทยหั่นแหละ คัน FC ไทยเนาะ หัวขวัญเขียนใส่กาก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 หั่นน่ะ บ่แล้วมันก็ยังบ่แล้วท่านผู้ชมบ่หมายความว่าอยากให้ฟังแล้วก็วิจารณญาณในการฟัง คันว่าสิต้องติสงส่องแสงตำหนิหั่นก็ ตำหนิข้าพเจ้าเองเนาะบ่อยากให้ไปตำหนิถึงขั้นฮอดว่า รัฐบาลบ่อิหยังหั้นนะ เขาเจ้าเป็นผู้มาลงแล้วเขาเจ้าก็เว้า ไปโดยตรงเนาะอันนี้ก็เป็นโครงการอันหนึ่งของรัฐบาลที่ว่าเพิ่นได้มีการชี้นำนำพา เนาะภาครัฐเพิ่นได้ชี้นำนำพาในการ อันเนาะมอบหมายให้ภาคส่วนเอกชนก็คือภาคส่วน ที่ว่ามีทุนมีฮอนเนาะมา อันน่ะ มาทำการ นั้น ลงทุนก็ว่าแม่นล่ะเนาะท่านผู้ชม ทำการลงทุนเพื่อเฮ็ดแนวใดสร้างสาพัฒนา ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาหั้นนะ เพิ่นมาลงทุนเอกชนเพิ่นมาลงทุนเอกชนต่างประเทศพุ่นล่ะเอกชน อันนั้นลาวเฮานี่ก็ บ่มีไผดอกเนาะโครงการใหญ่ เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นมาสร้างสาอยู่บ้านเมืองถึงสิเป็นเพิ่นสัมปทาน99ปีบ่หรือว่า90ปีนี่ข้าพเจ้า ข้อมูลข้าพเจ้าก็สิบ่ฮู้ เนาะเน้นเนาะจึงค่อยว่าเว้าอันใดผิดอันใดก็ขอโทษขออภัย แล้วโครงการ เพิ่นสร้างมาได้เกือบที่ว่าเกือบ10ปีหรือว่า10ปีมานี่แหละเนาะ ก็ยังบ่ทันสำเร็จก็ของธรรมดาแหละมันก็อันใดสำเร็จก็สำเร็จอันใดบ่ทันได้สำเร็จมันก็บ่แล้วเนาะโครงการก่อสร้างมันโครงการใหญ่เด้ เนาะ อันนี้ที่เปรียบเทียบครับว่าเปรียบเทียบอันอยู่ลาวเฮาเปรียบเทียบอยู่ไทยเนาะเขาเจ้าตอนเขาเจ้าเป็นหนุ่มๆเพิ่นโครงการเมืองทองธานีอัน นั้นน่ะ ก็เป็นนักลงทุนไทยเนาะลงใส่อัน กรุงเทพมหานครแถวๆประเทศไทยว่าซั่นต่อไปหั่นน่ะเพิ่นก็สร้าง อันนั้นเกือบ30ปีนะก็เดี๋ยวนี้ก็ยังสร้างกุบอยู่หั่นน่ะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหั่นน่ะเมืองทองธานีเป็นโครงการใหญ่ที่ว่าระดับ เขาสิว่าระดับเดียวกับโครงการบึงธาตุหลวงนี่แหละเพิ่นก็จนสร้างเฮ็ดมาหั่น30ปีแล้ว นะแต่สมัย อันนั้นลูกข้าพเจ้าเกิดพุ่น ลูกข้าพเจ้าในท้องแม่พุ่นเนาะเดี๋ยวนี้มันก็30ปีแล้วลูกข้าพเจ้าน่ะโครงการเขาเจ้าก็ยังสืบต่อ สืบต่อ ก่อสร้างอยู่หั่นนะ อันโครงการบึงธาตุหลวงก็เช่นกันท่านผู้ชม อันน่ะเดี๋ยวนี้ก็หาได้ประมาณ10 ปีนี่แหละมันก็ยังบ่แล้วตัวบ่แล้วมันก็ บ่แล้วตัวแล้วมันก็มีคนมาได้ขายมีคนมาอยู่มาพักอาศัยเนาะคน ตัวใดเป็นออฟฟิศเอาหยังมันก็มีคนมาเช่ามาหยังเรียบร้อยหมดแล้วเนาะบ่ได้ ก็มีโครงการคืบหน้าไปเรื่อยๆหั่นนะ จึงค่อยว่า ท่านผู้ฟังหรือว่า FC ที่ว่าได้มา เบิ่งมาชมหั่น ก็วิจารณญาณในการรับชม เนาะการที่ว่าตำหนิส่องแสงแบบอัน ก็ที่ว่าคือลูกคือหลานคือเด็กน้อยหั่นนะ เขียนนั่นคำว่าว่ากาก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 ก็หมายความว่าหัวล้อหน้าหั่นนะไผก็เข้าใจเบิดละเขียนคำว่ากากกากกาก ยาวๆอีกแบบอัน บ่เขาสิว่าบ่สร้างสรรค์ปานใดหั่นแหละเนาะ อันนี้ก็อยาก ให้ บ่อยากให้ลงซะบ่อยากให้ มาเขียนใส่ซาหั่นนะก็บ่ว่าดอกข้าเจ้าก็บ่ติบ่หยังหั่นนะ ก็ถือว่ามีความเห็นที่ส่วนตัวของท่าน แต่ว่า YouTube เขาเจ้าก็ อยากให้ว่าคันว่ามีการอันนั้นก็ให้มีการสร้างสรรค์แด่การตำหนิส่งข่าวให้มีความหมายมีความถูกต้องแด่หั้นนะบ่เอาแต่ว่าเสียดสีจนเกินไปหั้นนะ นี่ข้าพเจ้าก็ มีอันที่ว่าแนะนำหั่นล่ะเนาะ สิแม่น FC คนถ้าเขียนภาษาไทยก็สิแม่น FC ไทยนั่นล่ะ ถ้าเขียนภาษาลาวก็แม่น FC ลาวหั่นแหละเนาะ หรือว่าแนวใดเขาเจ้าก็บ่ฮู้ อันน่ะ อันนี้บึงธาตุหลวงเด้ตัวแล้วแล้วเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็สำเร็จเพิ่นก็ขายได้ เป็นเนาะเป็นผลกำไรอันใดบ่แล้วเพิ่นก็ ค่อยๆเฮ็ดมาหั่นน่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งไป อันนี้ต้องเอามาออกอากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ถือว่าอันนี้เป็นการก่อสร้างโครงร่างอันหนึ่งเศรษฐกิจหนึ่งของสปป.ลาวซึ่งแม่นรัฐบาลลาว เพิ่นก็ได้มอบหมายให้แก่ อัน นักลงทุนต่างประเทศมาสัมปทานเนาะ อันเท่าใดปีนั้นข้าพเจ้าก็สิบ่ฮู้ได้ยินแต่ว่า90หรือ99บ่อิหยัง ก็ อันข้อมูลดังกล่าวหั่นก็ ไปซอกเอาเองข้าพเจ้านี่บ่ฮู้จักข้อมูลเพียงแต่ได้ยินข่าวผู้นั้นข่าวผู้นี้เว้าปากเปล่าขึ้นมาข้าพเจ้าก็ มาเล่าต่อสู่ฟังแต่ว่าท่านซื่อคันผิดท่านขอโทษขออภัย ข้าพเจ้าบ่แม่นสื่อแบบ อันมาลงเนาะบ่แม่นสื่อข่าวนะ แม่นสมัครลีนมาถ่ายเอาบรรยากาศมาถ่ายเอา ความสวยงามเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อผู้ใดที่ยังบ่ได้เห็นเนาะตัวอย่างแม่น คนต่างชาติหรือว่าคน คนต่างชาติที่ว่าเชื้อสายลาวยังบ่ได้มา สปป.ลาวเทื่อหั้นน่ะก็อยากได้มาเห็นมาหยังหั้นนำกัน นั่นน่ะ แนะนำแนวดีๆเนาะ เพิ่นมาสร้างสาบึงธาตุหลวงเฮาสิว่าประวัติเนาะ ประวัติบึงธาตุหลวงนี่แม่น อัน ที่จริงก็เป็นบึงธาตุหลวงมาแต่ใดเนาะเป็นบึงมาแต่ใด เนาะ เป็นบึงมาแต่ใดแล้วอันน้ำที่ว่า อันไหลมาจากอันนครหลวงเวียงจันทน์ทุกอย่างจากเหนือหั่นน่ะทางเหนือพุ่นน่ะ น้ำใช้น้ำสอยอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่แม่นว่าไหลลงมาตกใส่ห้องแก เนาะ ไหลตกใส่ห้องแก่ห้องแสงละนะ แล้วก็ไหลมาลงมานี่แหละมาบึงธาตุหลวงนี่ละเบิดท่านผู้ชม บ่ได้ให้ไหลลงไปน้ำคลองใด ไหลลงมาใส่บึงแต่ก่อนก็ไหลลงใส่บึงธาตุหลวงนี่ละเบิดจำนวนหนึ่งก็ไหลลงใส่อันคันธรรมชาติเนาะ จำนวนหนึ่งก็ไหลลงใส่อันน้ำป่าสัก น้ำปากป่าสักป่าสักแล้วก็ไหลลงใส่น้ำคลองแต่กี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้ไหลลงใส่น้ำคลอง หัวอันทางเหนือน่ะเพราะว่าทางเหนือหมายถึงน้ำมันไหลมาดิ เพราะว่ามันจะเปื้อนเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้ทุกอย่างให้ เปลี่ยน ปากป่าสักหั้นจะบ่มีน้ำไหลน้ำจะไหลกลับมา ลงใส่ห้องแสงห้องแก่พี่เบิดเนาะ แล้วก็ไหลลงมานี้ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแต่ สมัยระบอบเก่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วปากป่าสักหั้นน่ะ แล้วก็ไหลมานี่เบิดละมาลงใส่บึงธาตุหลวงแต่บึงธาตุหลวงตอนแต่เก่าหั่นล่ะแม่นเพียงแต่เป็นธรรมชาติเนาะ กกต้นผือต้นหยังหั่นน่ะ มันก็ไหลลงมานี้ ไหลลงมานี่แล้วก็มันก็มาบำบัดแบบธรรมชาติแล้วมันก็มาบำบัดอยู่นี่เองหั่นน่ะแบบธรรมชาติเลยหั่นน่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังหั่นน่ะมันมาอยู่นี่ขังอยู่นี่ มีการหมุนเวียนอยู่นี่แล้วก็ไหลแล้วก็ ซึมตกลงใส่น้ำของเนาะ น้ำของแถวพุ่นแหละ แถวหาดทรายฟองทรายหยังพุ่นแหละ หั่นน่ะ ต่อมาเพิ่นจึงค่อยว่ามีการมาปรับดัดเนาะหลังจาก เนาะ หลังจากอันนั้น มีการ สถาปนาสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวปี1975เพิ่นจึงค่อยมา สืบต่อเนาะสืบต่อปัวแปลงบัดนี้เฮ็ดให้เป็น จากธรรมชาติให้หมุนเวียนเพราะว่าหมุนเวียนให้มันเป็นวิทยาศาสตร์เด้ อันน่ะเพราะว่าอัน นครหลวงเวียงจันทน์นี่มันได้มีการขยายตัวสูงหั่นน่ะ จึงค่อยว่าเฮ็ดให้ อัน จึงค่อยว่าเฮ็ดให้อันน้ำหันจะเปื้อนถ้าว่าเฮาบ่ได้มีการบำบัดเพิ่นก็เลยว่า เฮ็ดหั่นน่ะโครงการทำอิฐเฮ็ดน้อยๆดอกโครงการ บำบัดน้ำอยู่แถวโพนทันหั่นล่ะห้องแก่หั่นน่ะ พอดินเขาเจ้าก็ถูกเพิ่น เนาะถูกไปหั่นน่ะส่วนหนึ่งห้องแก่เพิ่นเฮ็ดบำบัด นั่น อยู่แถวห้องแก่โพนทันหั่นแหละเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็เลยว่ามันน้อยโพดมันบ่ไหว เนาะมันมีโครงการนั้น ชลประทานหลักสี่ได้มันเข้ามาแล้วน้ำมันไหลหมุนไปหมุนมาแล้วมัน มาอังบ่บำบัดซ้ำหั่นนะ บำบัดได้อยู่แต่บำบัดได้น้อยหั่นน่ะจึงค่อยว่า จำเป็นต้องได้ อันนั้นเฮ็ดใหญ่บาดนี้ ภาครัฐรัฐบาลเฮาเพิ่นก็มีความคิด กว้างใหญ่ไพศาลหั่นล่ะท่านผู้ชมไผคือกันล่ะมาเป็นรัฐบาล มันต้องคิดใหญ่ทำใหญ่ครับเจ้าเองคือกันเจ้าเองได้รับการศึกษามาก่อนแม่น มาศึกษาเบิ่งหั่นก็แม่น เพิ่นเฮ็ดถูกต้องส่องแสงแล้วทางภาคทางรัฐเฮาหั่นน่ะ เพิ่นเลยพัฒนาสิเฮ็ดเอาลงทุนเองรัฐบาลสิลงทุนเองเฮ็ดเองกัน เชื่อแน่ว่าจะบ่มีความสามารถเนาะในการ เฮ็ดได้เนาะ เมื่อบ่มี ความสามารถก็เพิ่นหันทิศเด้ หันดินเป็นทุนเด้เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดแนวใดให้ อันนั้น ซอกหานักลงทุน ที่ว่าลาวหรือว่าต่างประเทศหรือว่าอิหยังหัน มาพัฒนาเนาะ พัฒนาเจ้าสิพัฒนาแบบ อสังหาริมทรัพย์ก็พัฒนาไปเนาะ เจ้าสิ พัฒนาแบบใดก็เรื่องของเจ้าที่ดินที่ดอนเจ้าสิมาเฮ็ด แบบอันนั้นปลูกข้าวปลูกน้ำ แบบอันเฮ็ดแบบอันนั้นวานบ่ให้นักท่องเที่ยวมาชมมีงัวมีควายมา อันนี้เป็นความคิดข้าพเจ้าดอกเนาะอันแบบแต่เก่าหันคิดว่าสิ อันเฮ็ดเป็นบึงธาตุหลวงเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ปลูกเฮือนแบบทรงลาวบ่แบบลาวแล้วก็ให้ เขาเจ้าคิดตั้งแต่สามก่อนโครงการเพิ่นพุ่นแต่เขาเจ้ายัง หนุ่มน้อยอายุ20-30 ปีหั่นน่ะ มาเฮ็ดเป็นนั่นสร้างสาเป็น อันทุ่งไร่ทุ่งนาเอางูเอาควายมาเลี้ยงบ่ เนาะทุ่งไร่ทุ่งนาเด้มีปลูกข้าวปลูกน้ำงัวควายมาเลี้ยงแล้วก็เฮ็ด อันน่ะสระเฮ็ดหยังแบบ คนต่างประเทศ อันคนลาวเฮานี่บ่มักอยู่ดอกมันเห็นทุกมื้อแล้วอาจจะแม่นคนต่างประเทศต่างชาติเนาะคนส่วนหลายเป็นคนอาหรับเขาเจ้าบ่มี ดินมีสมบูรณ์คือเฮาจังซี่เด้เขาเจ้าก็มีตั้งแต่ อันดินอันเนาะอันทะเลทรายเขาเจ้าหั่นแหล้วหั่นนะ เขาเจ้าจึงค่อยว่า ได้มาเฮ็ด อาจจะได้มาเห็นแล้วก็เห็นความสวยงามเนาะ เขาเจ้าอันนั้น ได้ เพราะว่าได้เบิ่งเนาะ ทีวีอันหนึ่งอยู่อเมริกานี่แหละ เพิ่น อันนักลงทุนตัวนั้นลาวเลยไปประมูลซื้อ อันนั้นน่ะ ซื้องัวซื้อควายเนาะ เขาเจ้ามักกินควายที่โคหั่นน่ะ ควายกระทิงหั่นน่ะเนาะ เขาเจ้ามาซื้อแล้วเขาเจ้าละ ลาวละนิสัยเนี่ย ลาวว่า ข้อยบ่เอา ข้อยบ่มักแบบนี้ ข้อยมักแบบอัน ไปซื้ออยู่ตัวจริงโลดเนาะ อันน่ะ ลาวจึงค่อยว่าไปซื้อตัวจริง มันได้เห็นดมหญ้า ดมขี้งัวขี้ควาย ลาวก็ว่าซั่นไปเนาะ อันนี้ อันแม่นเขาเจ้าฟังข่าวเด้อ ข่าวเขาเจ้าออกโดนละ สมัยเขาเจ้ายังหนุ่มน้อย 30-40 ปีหลังพุ้นหั่นนะ เอา สิยุติคลิปเท่านี้ก่อนเนาะ ท่านผู้ชม โชคดี โชคดี